Lela OMG Lela เขาขึ้นชื่อเรื่อง บี บี ซี ซี มาเป็น สิบ ปี แล้วคนใช้กันเยอะและยาวนานมาก ส่วนตัวนี้ลูกผสม ซี ซี รองพื้น Made in Korea จากโรงงานที่ผลิต ซี ซี งามผิวให้แบรนด์ดังในเกาหลีมากมายเลยค่ะ มาดูผลลัพธ์ว้าวๆที่ผู้เชี่ยวชาญงามผิวเกาหลีปั้นมาให้สิคะ แบบให้เราใช้ง่ายๆเลย ดูสิคะใช้มือปาดแบบง่ายๆ ผิวก็สวยได้แบบเวอร์วัง ปกปิดได้แต่ยังสบายผิวสุดๆ เพราะมีอาหารผิวบำรุง สี่สิบ กว่าอย่างเยอะมาก แทบจะไม่ใช่ ซี ซี กันแดดแล้ว แทบจะเป็น skincare บำรุงผิวตัวหนึ่งแล้ว กันแดดได้เกิน สิบหก ชั่วโมง รวบตึงความดีงามมาไว้ในหลอดเดียว save เวลาได้มากไม่ต้องเติมหน้าบ่อย สวยเช้ายันดึกไม่เมือกไม่โบ๊ะ หลอดหนึ่งใช้ได้นานมาก สองสามเดือนยังไหว เพราะใช้ไม่เยอะ ไม่แปลกใจค่ะที่ใครต่อใครยกให้เป็นลูกรัก Lela ซีซีหน้าไม่อาย ผิวสวยไม่ต้องอายหน้าจริงๆค่ะ ลองเลย